ได้มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังว่า โอ้แม่กันดาไม่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้วไหม พี่บ่าวอยากรู้โอ้แม่ชมตรูบ้านอยู่ที่ไหน รักเธอตั้งใจต้องทำอย่างไรช่วยบอกผมที
อะพี่คนตัวดำละโอแม่งามคำจะสนใจหรือเปล่า อยากบอกชอบสาวกลัวเธอไม่สนไอ้คนคนนี้ อยากได้เธอมาอยู่แค่ต้องทำเพื่อดี อะลองเล่สักทีลองเล่สักทีไม่มีเสียใจ
ถึงตัวจะดำแต่ว่าหัวใจพี่ไม่โลโก เบาไม่หัวโมเบาไม่โอโรเชื่อได้น้องเอ๋ยไม่ใช่เกลงเลงพันนูนพันนี้หน้าตาไม่ดีพี่ไม่บ้าโย รักจริงให้แม่ไปขอ